Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the US, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกัน 5 อย่าง ที่เราอาจจะไม่รู้เกี่ยวกับอเมริกา ซึ่งตัวเองคิดว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะมาอยู่ที่อเมริกานะก็ควรจะรู้ไว้ด้วย แล้วก็อยากจะมาคุยกันเกี่ยวกับสถิติเนาะแล้วก็ข้อมูลต่างๆ อันแรกคือคนที่อเมริกาเนี่ยรักสัตว์จริง ๆ หรือเปล่า คนที่อเมริกาเป็นคนใจดีจริง ๆ หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าเกือบทุกบ้านที่อเมริกานะจะมีหมามีแมว ซึ่งเราก็อาจจะเห็นภาพที่คนรักสัตว์นู่นนี่นั่นอย่างตัวเองเนี่ยก็มีน้องหมา 3 น้องแมว 4 มีถึง 7 ตัวเลยนะ แต่ว่าทุกตัวเนี่ยคือมาจาก shelter หรือว่ามูลนิธิทั้งหมดทีเนี้ยสิ่งที่จะมาคุยกับทุกคนที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็คือว่าในปีปีหนึ่งเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเขาจะฉีดยาให้หมาตายเนี่ยเป็นแสนๆตัว ในปี 2023 เนี่ยมีการฉีดยาให้น้องหมาตายถึงเกือบ 700,000 ตัวเลยนะทุกคน คือที่เมืองไทยหลายๆคนก็อาจจะบ่นเนาะเรื่องหมาจร มันเป็นความน่ารำคาญของสังคม มันเป็นตัวก่อปัญหาซึ่งก็จริงอะเนาะ ที่เนี่ยถ้าเรามาอยู่เราจะไม่เห็นจะเห็นว่าไม่ค่อยมีหมาจร เขาจะจับไปอยู่ที่ shelter ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่รู้ไหมว่าเวลาที่ shelter เต็มอะเขาจะถ้าหาบ้านให้น้องพวกนี้ไม่ได้เนี่ยเขาจะฉีดยาให้น้องๆเนี่ยตาย ก็จะเริ่มจากหมาแก่หมาสุขภาพไม่ดีอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นคนที่นี่เขาถึงรณรงค์กันมากว่าอย่าซื้อหมามาเลี้ยง เพราะว่าน้องๆเนี่ยถูกฆ่าปีๆเนี่ยเป็นแสนๆก็อย่างที่บอกไปในปี 2023 นะเกือบ 700,000 นะคือถ้าเรามองแค่ผิวเผินก็อาจจะใช่คือเป็นประเทศที่รักสัตว์ใจดีต่อสัตว์อะไรเงี้ยแต่ว่าเราลองคิดถึงประเทศไทยประเทศไทยไม่มีการจับหมาไปฉีดยาให้ตายเนาะถึงว่าบางทีน้องหมาจรก็อาจจะอดบ้าง ไม่มีที่นอนอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้จับเขาไปฆ่าให้ตายเนาะอันต่อมาหลายๆคนอาจจะบ่นว่าเฮ้ยคุกที่เมืองไทยเวลาเขาทำสารคดีอะไรออกมามันดูไม่น่าอยู่แต่คุกมันก็คงจะไม่ได้น่าอยู่อะไรแบบนั้นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าคุกที่อเมริกาดีกว่าคุกที่เมืองไทยจริงหรือเปล่าอยากจะบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยมันมีหลายๆที่เนี่ยที่เป็นคุกเอกชนทุกคนแล้วก็มีปัญหาก็คือว่าคุกพวกนี้มันเป็นทำเพื่อผลกำไร เพราะฉะนั้นการดูแลอะไรเงี้ยจะไม่มีการเคารพสิทธิมนุษยชน แล้วในข่าวที่เกิดขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นมีหลายครั้งมากเลยที่มีการ ทำให้ โทษจองจำนะมันยาวขึ้นเพื่อที่จะได้เก็บคนไว้ในคุกเยอะๆ เพื่อที่บริษัทพวกนี้มันจะได้กำไรเยอะๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่า คุกที่อเมริกามีมาตรฐานกว่า ก็ไม่น่าจะจริงเสมอไปเนาะ ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มี ผู้ต้องขังมากที่สุดในโลกประมาณ 1.8 ล้านคนเนาะ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะ เพราะว่าที่เนี่ยถ้าเราไม่มีทนายดีๆ เราโดนโทษ โดนจับอะไรที่น้อยๆก็จริง บางรัฐเนี่ยอาจจะติดคุกได้เลย 5 ปี 10 ปี มันไม่ใช่เพราะว่าที่สหรัฐอเมริกามีอาชญากรรมเยอะกว่าที่อื่นเสมอไปเนาะ มันเป็นระบบของที่นี่ ถ้าคุณไม่มีเงิน ไม่มี ทนายดีๆไปสู้คดี ก็มีโอกาสที่จะติดคุกสูงกว่าคนอื่น ระบบคุกเอกชนที่เขามี อันนี้เป็นสารคดีที่คนเขาค่อนข้างให้ความสนใจกันเยอะ ว่า ไม่เคารพสิทธิ์ของผู้ต้องขัง แล้วก็ ใช้ผู้ต้องขังทำงานเพื่อหาผลกำไร ถ้า คุกมีคนอยู่เยอะ บริษัทเอกชนยิ่งได้กำไรเยอะ บางทีอย่างที่เมืองไทยคุกละรัฐบาลน่ะเราอาจจะไม่ได้รับการดูแลที่ดีหรืออะไรก็ตามเนาะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ไม่มีใครมาพยายามขยาย sentence ให้มันยาวขึ้นมาหาผลประโยชน์จากเราจากการติดคุกของเรา อันต่อมาที่สหรัฐอเมริกามีคาสิโนเสรีที่เราสามารถไปเล่นกันได้ ตัวเองก็มีไปเล่นบ้างเนาะนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้แบบว่า ไปใช้เงินอะไรเยอะแยะฟุ่มเฟือยขนาดนั้น ดีจริงหรือเปล่า หลายๆคนน่ะก็บอกว่าเฮ้ยไอการมีคาสิโนอย่างเงี้ยเนาะมันเอาเงินเข้ามาพัฒนารัฐ ซึ่ง จริงๆแล้วมันก็มีการได้พัฒนาจริงๆ แต่ว่าตัวเองเนี่ยนะได้มีโอกาสไปที่ น่าจะปีที่แล้วเนาะไปที่ลาสเวกัสแล้วตอนแรกเนี่ยเราก็เที่ยวอยู่ในเขาเรียกว่า The Strip ก็คือที่มันมีคาสิโนเยอะๆติดๆกัน โอ้โห อย่างกับสวรรค์นะทุกคนทุกอย่างจัดสวยงาม ถ่ายรูปอะไรกัน ทุกคนดูสะอาดสะอ้านดีเหลือเกิน แต่ว่าพอแค่ออกมาจาก Strip นั้นเท่านั้นเองอะทุกคน คนข้างนอกนะ คนไม่มีบ้านเยอะมาก แล้วเมืองโคตรสกปรก แล้วก็คือพอเราเดินเดินไปอะเรารู้สึกแบบ เฮ้ย ทำไมเมืองที่มันหาเงินได้เยอะขนาดนี้ มันให้กับใครกันแน่ที่รวยคาสิโนแบบนี้มันดี กับทุกคนจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันดีแค่เฉพาะกับคนกลุ่มหนึ่ง ทำไมเงินพวกนั้นเนี่ยมันไม่ได้ subsidize มาให้กับคนที่ไม่มีบ้านหรืออะไรรอบๆนอกเลย ทำไมมันถึงต่างกันราวฟ้ากับดินแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร คิดว่าไอ้ระบบคาสิโนเสรีแบบนี้มันดีนะ มัน นำเงินให้ เข้ากับประเทศเข้ากับรัฐอะไรก็ตามเนี่ย มันนำเงินมาจริงๆนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกกลุ่มทุกคน อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสะท้อน ถึงปัญหาของโครงสร้างทางสังคมของชาวอเมริกันนะว่า ไอ้สิ่งที่สวยงามที่เราเห็นออกไปอะมันมีปัญหาที่เขาแบบ ซ่อนไว้แล้วก็ไม่สนใจ ประเทศที่ร่ำรวย แต่คน ไม่มีงานไม่มีเงินเยอะมาก อันต่อมาสหรัฐอเมริกา healthcare ของเขาเนี่ยถึงจะ advance มาก ๆ ก็ตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่รู้ไหมว่าในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วอะสหรัฐอเมริกามีอัตราการเสียชีวิตของแม่หลังคลอดมากที่สุดในกลุ่มที่ประเทศที่พัฒนาแล้วนะ ในปี 2022 เนี่ยเขาบอกว่า 22 รายต่อการ เกิดประมาณแสนครั้ง ซึ่งถ้าเทียบกับในประเทศอย่างนอร์เวย์ ญี่ปุ่นอะไรแบบเนี้ย อันนั้นอะ ประเทศพวกนั้นเนี่ยเกือบเป็นศูนย์นะ ในเรื่องของการเสียชีวิตนะถ้าถามว่า เอ๊ะ ประเทศมีเทคโนโลยี healthcare อะไรที่ดี แต่ทำไมถึงมีอัตราการเสียชีวิตสูง อันนี้ก็เป็นเพราะว่ามันโคตรแพงทุกคน หลาย ๆ คนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะจ่ายได้ แล้วก็ ถึงแม้ว่าคนที่ไม่มีเงินจะสามารถได้ Medicaid อะไรฟรีก็ตามเนี่ย บางรัฐเนี่ยมันมีขั้นตอนที่ยิบย่อยมาก ๆ ค่าประกันสุขภาพที่สูงเนี่ยทำให้บางคนบางกลุ่มเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะไปฝากครรภ์ได้ทุกคน แล้วเขาบอกว่าคนผิวดำนะมีอัตราการเสียชีวิตมากกว่าคนผิวขาวถึง 2.5 เท่าเลย งานวิจัยจาก CDC แล้วก็การสัมภาษณ์จาก New York Times เนี่ยเขาบอกว่า หมอเนี่ยมักจะ ไม่ค่อยใส่ใจ คนผิวดำมากเท่าคนผิวขาว มีเคส ของคนผิวดำคนหนึ่งที่อายุ 36 ปี แล้วเป็นคนที่รักษาสุขภาพดีมากเนาะ แล้วทำงาน เกี่ยวกับการวิจัยให้กับ CDC ซึ่งเป็นองค์กร healthcare ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ เขาเสียชีวิตเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องความดัน แต่พอเขาบ่นบ่นไปบอกให้คุณหมอฟังเนี่ย คุณหมอก็เหมือนไม่ค่อยเชื่อ สุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตอันอยู่ใน สารคดีของ NPR เลย ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเรื่องของ racism เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ บางครั้งเนี่ยมันหยั่งลึกไปในถึงโครงสร้างระบบต่างๆ อย่างเช่นระบบโรงพยาบาลนะ ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมกัน ไม่ใช่แค่เรื่องเงินอย่างเดียว ยังมีเรื่องโครงสร้างอย่างเช่นเรื่องสุขภาพ เรื่องระบบการศึกษาและอื่นๆอีก อันต่อมาคือหลายๆคนก็คิดว่าระบบการศึกษาของอเมริกาเนี่ยมันดี ซึ่งมันก็ดี แต่มันไม่เท่าเทียมกันในแต่ละรัฐทุกคน คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่อเมริกาเนี่ยก็จะเวลาลูกไปโรงเรียนเนี่ยเขาจะได้กินอาหารกลางวันฟรี แต่ว่ามันไม่ฟรีเหมือนกันทุกรัฐนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเคยมีพี่คนไทยคนหนึ่งที่เขาบอกเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกไปอยู่รัฐไหนเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรจะเลือกก็คือว่า ให้ไปอยู่ใกล้โรงเรียนที่ลูกเราอยากจะเรียน เพราะว่าระบบสวัสดิการในของแต่ละรัฐเนี่ยไม่เท่ากัน การเกิดผิดที่ชีวิตอาจจะเปลี่ยนทันทีเลยก็ได้ ในปี 2023 นะ เด็กๆที่อเมริกาเนี่ยมีเป็นเด็กที่ยากจนเนี่ยถึง 9 ล้านคนเลยนะ ถือว่าอันนี้เป็นประมาณ 12% ของเด็กๆในอเมริกา ซึ่งมีความยากจนที่เยอะมาก อันเนี้ยถ้าเทียบกับฝั่งยุโรปอะสหรัฐอเมริกาไม่ได้มี ความอุดไม่ได้มีเงินอุดหนุนที่มันครอบคลุมเหมือนที่ยุโรป เพราะฉะนั้นถ้าเทียบแล้วฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีสวัสดิการที่ดีกว่าที่สหรัฐอเมริกา เหลื่อมล้ำด้านโรงเรียนในของแต่ละรัฐเนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีผลต่อพัฒนาการของเด็กเนาะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงโภชนาการที่ดีๆได้ไม่เท่ากัน อย่างที่อเมริกาเราเคยพูดกันไปหลายครั้งแล้วนะว่า เราควรจะเลือกรัฐให้ดีๆว่าเราจะไปอยู่รัฐไหน เพราะว่าสวัสดิการไม่เหมือนกัน ในระบบของอเมริกาก็คือ Federal เนี่ยก็คือส่วนกลางใช่ไหม แล้วแต่ละรัฐเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเอกเทศเป็นของตัวเองนะทุกคน นโยบายไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะไปอยู่รัฐไหนก็ต้องดูให้ดีก่อน แล้วถ้าเรามีลูกเนี่ยเราก็ควรจะพาลูกเราไปอยู่ในโรงเรียนที่เราอยากให้เขาเรียน แล้วก็มีสวัสดิการที่ดี เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนที่มีลูกอะอันเนี้ยก็คือ priority เลย ท้ายนี้ถ้าใครมาอยู่ที่อเมริกานะคะ แล้วอยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว ซึ่งค่าใช้จ่ายแพงมากนะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนน่ะไปรับน้องมาจาก shelter มาเลี้ยงทุกคน คือบางทีเนี่ยตัวเองเห็นที่เขาแบบลงใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะหาบ้านให้น้องอะก็รู้สึกสะเทือนใจพอสมควรนะคืออยากรับมาเลี้ยงให้หมดอะแต่เราแบบเงินเรามีจำกัดแค่ 7 ตัวนี้มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่มากแล้วอะแต่ว่าอยากให้ทุกคนไม่ต้องไปซื้อไปหาน้องๆมาเลี้ยงเพราะว่าสงสารน้องไม่อยากให้เขาฆ่าให้น้องตาย ขอให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสรอดชีวิตแล้วก็ พวกเขาน่ารักมากๆอะทุกคน หมาแมวไม่จำเป็นต้องซื้ออะทุกคน ทุกตัวน่ารักหมดที่ shelter นะ จะเอาพันธุ์ไหนอะไรมีหมด You found this video helpful, hit that like button for me, share with your friend, and subscribe for more. I'll see you in the next one. Say goodbye to Jay. Say goodbye. Say goodbye. Bye.